เครื่องมือวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือ Rectangle นะคะ สี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราสร้างบนโปรแกรม Sketch Up นะคะ จะประกอบไปด้วยพื้นผิวที่เกิดจากเส้นตรงสี่เส้นเชื่อมต่อกันนะคะ ซึ่งการสร้างสี่เหลี่ยมด้วยเครื่องมือ Rectangle เนี่ยจะทำได้ 2 วิธีดังนี้นะคะ วิธีแรกคือ การวาดรูปสี่เหลี่ยมด้วยการลากเมาส์นะคะ ขั้นตอนก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เลือกเครื่องมือ Rectangle นะคะ 2. คลิกที่จุดเริ่มต้นที่เราต้องการสร้างสี่เหลี่ยมนะคะ 3. ลากพื้นที่ในแนวทแยงมุมนะคะ ในขณะที่ลากเนี่ย พวกเราจะสังเกตเห็นมันจะมีเส้นปะขึ้นเกิดขึ้นในสี่เหลี่ยมของเราใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมีเส้นปะเกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่าสี่เหลี่ยมที่เรากำลังวาดนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเนี่ย ให้คลิกปล่อยเมาส์เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นการวาดนะคะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมาแล้ว ต่อมาวิธีที่ 2 การวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมด้วยการกำหนดขนาดที่แน่นอนนะคะ หากเราต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดด้านกว้างและด้านยาวตามที่เราต้องการนะคะ เราสามารถกำหนดค่าเหล่านั้นได้อย่างแม่นยำในขณะที่สร้างได้ดังนี้นะคะ 1. คลิกเลือกเครื่องมือ Rectangle นะคะ 2. คลิกจุดเริ่มต้นค่ะ เพื่อสร้างสี่เหลี่ยม ทีนี้พวกเรามองดูด้านมุมขวาล่างนะคะ จะมี status bar นะคะ มันก็จะบอกขนาดของสี่เหลี่ยมเราใช่ไหมเอ่ย ทีนี้ เราสามารถกำหนดค่าความกว้างแล้วก็ความยาวของสี่เหลี่ยมเราเนี่ยได้เลยก็คือครูจะให้กว้าง 1 เมตร ก็ใส่เลข 1 ลงไปแล้วก็คั่นด้วยคอมมายาว 2 เมตร โอเคค่ะ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วใส่ค่าเสร็จแล้วก็ให้เรากด enter ในขณะที่เราลากเมาส์อยู่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมตามขนาดที่เรากำหนดแล้วค่ะ